สวัสดีนะครับ กี้การช่างนะครับ คลิปนี้เป็นการ มาแนะนำตัว WD-40 นะครับ ตัว Degreaser Specialist นะครับ คือตัวนี้เนี่ยผมเอามาใช้ในการทำความสะอาด เครื่องมือช่างนะครับ จากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าตัว โรตารี่ผมนะครับ ก็เลอะฝุ่น หลังจากไปเจาะปูนมานะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดอยากต้องการให้เครื่องมือเราสะอาดอยู่เสมอก็ หลังใช้งานนะครับ ก็ฉีด ชโลมได้ตามคลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้เขา ไม่ทำลายวงจรไฟฟ้านะครับ เป็นโฟมทำความสะอาด สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ คราบน้ำมันหรือว่าคราบ ติดฝังแน่นนะครับ แล้วก็ฉีดทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ เช็ดหรือว่าขูดออกได้นะครับ อันนี้ผมลองแล้วนะฮะก็ค่อนข้างดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับอยู่ประมาณ 200 ปลายๆสำหรับกระป๋องนี้นะครับ สังเกตว่าจากที่ลองใช้นะครับก็จะ ค่อนข้างเหมือนใหม่เลยฮะ ก็เลยมาแนะนำกันนะครับ WD-40 Specialist Degreaser นะครับ ขอบคุณครับ